ครั้งที่ 18 วันพุธที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2519 ตอนท่องนรกน้อยแดนแขวนหัวทิ่ม ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกลอนมีความว่า ทั่วปฐพีเกลื่อนตลบซากศพเลือด ไหลนองกลบจับเกาะหญ้ามากมาย ศีลธรรมในครอบครัวถูกทำลาย เวรกรรมร้ายตกทอดสู่ลูกหลาน พระจี้กงกล่าว กระแสลมหนาวโชยมา รู้สึกหนาวเป็นระลอกระลอก ผู้ดีมีเงิน ในบ้านพร้อมด้วยเครื่องทำความอบอุ่น บนกายก็ประดับแต่งด้วยเสื้อหนังขนสัตว์ รับประทานอาหารร้อนๆในหม้อ กลับมาดูในบ้านของคนจน ทั้งครอบครัวสวมใส่เสื้อกันหนาวที่แนบบาง หนาวจนกรามกระทบเสียงดังกึกกึก แสนที่จะอนาถใจ ชาติก่อนไม่เคยสร้างบุญไว้ ชาตินี้เลยต้องเดียวดาย เมื่อถึงหน้าหนาวก็ขาดความอบอุ่น จึงหวังให้ชาวโลกผู้มีอันจะกิน มีความเป็นอยู่สบาย จงมีเมตตาธรรม เหมือนส่งทานให้ในยามหิมะตก ช่วยเหลือผู้ยากจน สร้างบุญกุศลไว้ให้มากๆ ชาติหน้าจะได้รับสนองตอบด้วยโชคลาภต่างๆนานา มิเช่นนั้นแล้ว เมื่อโชควาสนาหมดลง ชาติหน้าจะหมุนเวียนมาเกิดในครอบครัวยากจน ผู้มีสติปัญญาปราดเปรื่องและเห็นการไกล ไม่ควรที่จะไม่เตรียมการเอาไว้แต่เนิ่นๆ วันนี้เตรียมท่องนรก เจ้าหยางเซิงรีบขึ้นบนดอกบัวเร็ว หยางเซิงกล่าว กระผมได้นั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์เริ่มออกเดินทางได้ พระจี้กงกล่าว ถึงแล้วล่ะ เจ้าหยางเซิงลงไปเร็ว หยางเซิงกล่าว ข้างหน้าแววเสียงถวิลให้ ราวกับเพชฌฆาตกำลังมัดหมู เตรียมจะนำส่งไปโรงฆ่าในชนบทอย่างนั้นแหละ พระจี้กงกล่าว อย่าพูดมากไปเลย พัสดีและนายทหารได้มาแล้ว รีบเข้าไปทำความเคารพเถิด หยางเซิงกล่าว ขอแสดงความคารวะต่อท่านพัสดีกับนายทหาร ข้าพเจ้ากับท่านอาจารย์มีพระราชโองการให้มาท่องนรก แต่งหนังสือเที่ยวนรก เพื่อเตือนชาวโลก ขอได้โปรดชี้แจงให้ละเอียดด้วย พัสดีกล่าว มีกล้าได้ยินและเลื่อมใส ชื่อเสียงของสำนักเซี่ยหิ่งตึ้งมานานหนักหนาแล้ว สำนักของท่านประทับทรงบรรยายธรรม พิมพ์แจกหนังสือธรรม คัมภีร์โปรดเวไนยสัตว์ ช่วยกอบกู้ชาวโลก น้ำใจอันประเสริฐที่กล่อมเกลาอบรมผู้คนนั้น สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสามแดน ได้ช่วยปลอบกล่อม จนพวกที่ประพฤติเหลวไหล ผู้ลุ่มหลงกลับตัว เป็นคนดีก็ไม่น้อย ความชอบที่ช่วยเสริมกฎหมายแห่งแดนมนุษย์ ที่ปกคลุมไม่ทั่วถึงนั้น ได้ผลเป็นอย่างมาก วันนี้มีบุญวาสนามาพบท่าน เชิญท่านอาจารย์และหยางเซิง ตามข้าพเจ้าเข้าไปเยี่ยมชมภายในคุกเถิด หยางเซิงกล่าว ขอบคุณครับ ที่แท้ที่นี่ก็คือ นรกแขวนหัวทิ่ม วงเล็บ คือ แขวนหัวลงดินตีนชี้ฟ้า วงเล็บปิด บนประตูได้เขียนบอกไว้แล้ว พระจี้กงกล่าว ใช่แล้ว เราจะเยี่ยมชม นรกแขวนหัวทิ่ม รีบตามพัสดีกับนายทหารเข้าไปในคุกเร็ว หยางเซิงกล่าว เสียงคร่ำครวญเป็นทอดๆ ราวกับว่าบิดามารดาตายฉันนั้น ในนั้นมีสนามกว้าง บนพื้นสนามต้นหญ้าสีแดง งอกเต็มไปหมด พัสดีกล่าว นี่แหละคือ นรกแขวนหัวทิ่ม อยู่ในความปกครองของขุมที่สาม หยางเซิงกล่าว เบื้องหน้าปรากฏภาพเป็นสนามลงโทษที่มองเห็นอย่างชัดเจน ในสนามกว้างติดตั้งเสาเหล็กเป็นแถวๆ ด้านบนร้อยเอาเส้นเหล็กกล้าเต็มไปหมด วิญญาณโทษแต่ละตนถูกแขวนเอาหัวทิ่มลงพื้นดิน เส้นเหล็กกล้าร้อยเจาะอุ้งตีนทั้งสองข้าง หัวคนทิ่มลง บริเวณตีน เลือดสดๆไหลพราก บางก็ร้องด้วยความเจ็บปวด บางก็ดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บ บางก็มีเลือดไหล ออกทางหูตาปากจมูก หยุดนิ่งไม่ไหวติง วิญญาณโทษแขวนอยู่บนราวสูง คล้ายกับตากเส้นหมี่อย่างนั้น ขอเรียนถามท่านพัสดี ไฉนจึงมีวิญญาณโทษจำนวนมากถูกลงโทษเช่นนี้ พัสดีกล่าว มนุษย์ชาวโลกทำเอาอันดับศักดิ์ศรีต่ำสูงของสังคม กลับตาลปัตร ศีลธรรมเสื่อมสลาย ดูหมิ่นก้าวร้าวครูบาอาจารย์ ไม่รู้จักสัมมาคารวะ วงเล็บ ไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ วงเล็บปิด ดังนั้น วิญญาณโทษที่ถูกจำขังในคุกนี้จึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วิญญาณโทษที่ถูกลงโทษเลือดสดๆไหลลงหยดอยู่บนพื้นดิน ก็เลยงอกต้นหญ้าสีแดง เพราะเหตุว่า เลือดนั้นสีแดงสด เมื่อนอนแช่พื้นดินเป็นเวลานานๆ ก็เลยงอกต้นหญ้าสีแดงขึ้นโดยธรรมชาติ เหมือนดังที่โลกมนุษย์เพาะปลูกเห็ดฟางในทุกวันนี้ เลือดของวิญญาณโทษไม่สะอาดพอ เมื่อบ่มแล้วก็เกิดงอกของชนิดนี้ขึ้น หยางเซิงกล่าว กลิ่นคาวเลือดตลบกลบจมูกไปหมด ยากที่จะทนทานได้ คิดจะอาเจียนเสียเหลือเกิน พระจี้กงกล่าว ทำจิตใจให้สงบ เพื่อไม่ให้กระทบต่อหน้าที่การแต่งหนังสือ พัสดีกล่าว ข้าพเจ้าจะเรียกวิญญาณโทษบางตนลงมา ให้มันเล่าความเป็นมาในการทำผิดว่ามีสภาพอย่างไรให้ท่านฟัง หยางเซิงกล่าว ขอขอบคุณท่านพัสดีมาก พัสดีกล่าว นายทหารเอาวิญญาณโทษที่แขวนอยู่ข้างหน้าปลดลงมาตนหนึ่ง เพื่อสะดวกในการบอกเล่าด้วยตนเอง ถึงเหตุการณ์ที่ได้ทำผิดต่อหน้าหยางเซิงเอง นายทหารกล่าว ขอรับคำบัญชา ปลดลงมาแล้ว